พยากรณ์ชะตาชีวิตของท่านที่เกิดวันอังคาร ท่านกล่าวว่าท่านที่เกิดวันอังคารนั้นท่านสร้างจากโคหรือกระบือแปดตัวจึงทำให้คนที่เกิดในวันนี้มีความกล้าหาญอดทนอดกลั้นเข้มแข็งโมโหร้ายบ้าบิ่นและมีหลากหลายอารมณ์ในตนเองเหงาว้าเหว่โกรธง่ายหงายเร็วไม่ผูกพยาบาทฉุนเฉียวง่ายเจ้าอารมณ์เป็นต้นในชีวิตมักมีเรื่องเศร้าและผิดหวังมีเรื่องให้คิดมากอยู่เสมอส่วนมากหากประสบความสำเร็จทางด้านความรักหรือสามีภรรยาก็มักจะไม่สมหวังทางด้านบุตรธิดา แต่หากว่าประสบความสำเร็จทางด้านบุตรธิดาก็มักจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับสามีหรือภรรยา ในชีวิตบางครั้งเหมือนชีวิตเหมือนต้องคำสาปคือไม่สามารถไขว่คว้าไว้ได้ทั้งสองอย่างมักได้อย่างเสียอย่างอยู่เสมอ โดยทั่วไปแล้วคนที่เกิดวันนี้นั้นมักจะพยายามเสาะแสวงหาความรักส่วนมากเจ้าชู้มีคู่ครองคนรักหลายคนและมักนิยมสะสมเครื่องรางของของขลังบางท่านก่อนออกเดินทางมักดูยามเวลานาทีและส่วนใหญ่มักสนใจในศาสตร์ลึกลับ สำหรับท่านหญิงที่เกิดวันอังคารนั้นจะมีหลากหลายอารมณ์ในตนเองและต้องการให้คนมาคอยรักใคร่คอยเอาใจอยู่ตลอดเวลาภายใต้จิตสำนึกมักเงียบเหงาและว้าเหว่และมักจะแสดงความเป็นเจ้าของในทุกเรื่องจึงทำให้บางครั้งเป็นที่น่าเบื่อหน่ายของคนรักและคู่ครอง สำหรับท่านชายที่เกิดในวันอังคารมักมีความโน้มเอียงไปในทางเจ้าชู้กามารมณ์รุนแรงเจ้าคารมปากว่ามือถึงแต่มักไม่ชอบยุ่งเกี่ยวกับบุคคลอื่นมากนักนอกจากมีงานเกี่ยวข้องกันจริงๆเท่านั้นจึงจะยอมให้ความสนิทสนมด้วยสำหรับทางด้านการคบเพื่อนฝูงแล้วคนที่เกิดในวันอังคารจัดว่าเป็นคนที่น่าคบค้าสมาคมได้ดีคนหนึ่งเพราะไม่ชอบหักหลังใครและไม่ชอบรังแกใครก่อน สำหรับคู่รักของท่านที่เกิดในวันอังคารหากแต่งงานหรือมีคนรักที่เกิดในวันต่างๆดังนี้ แต่งงานกับคนวันอาทิตย์มักมีความขัดแย้งกันบ่อยๆจึงมีความเหมาะสมที่จะเป็นเพื่อนมากกว่าเป็นคนรักหรือคู่ครอง การสร้างฐานะสามารถสร้างฐานะได้ดีร่ำรวยแต่งงานกับคนวันจันทร์หากอยู่ห่างๆกันบ้างก็จะช่วยให้ความรักยั่งยืนดีหากพบหน้าเห็นกันบ่อยๆจะมีปัญหาครอบครัวได้ง่ายมาก แต่งงานกับคนวันอังคารเหมือนกันมักมีความโน้มเอียงไปในทางหึงหวงรักใคร่รุนแรงมีอารมณ์ก้าวร้าวเหมือนกันแต่ฐานะดี แต่งงานกับคนวันพุธมักมีเรื่องถกเถียงกันเป็นประจำ แต่ความสัมพันธ์ก็จะแบบค่อยเป็นค่อยไปเหมือนเพื่อนฝูงมากกว่าคนรัก ฐานะดีปานกลาง แต่งงานกับคนวันพฤหัสบดีมักจะให้การสนับสนุนกันดี ทำการสิ่งใดก็จะสำเร็จได้โดยง่าย เพราะเป็นคู่สมพล สร้างฐานะได้ร่ำรวยดี แต่งงานกับคนวันศุกร์จะสามารถพูดคุยกันได้รู้เรื่อง และเข้ากันดี ครอบครัวมีความสุขสมหวังดีมาก ฐานะก็ดี แต่งงานกับคนวันเสาร์มักมีการทะเลาะเบาะทะเลาะวิวาทกันบ่อยๆ หาความสุขในครอบครัวไม่ค่อยได้ มักมีเรื่องขัดใจกันอยู่เสมอๆ